มาได้อะ
ได้นะได้นะกูวาร์ปซ้อนได้วาร์ปซ้อนได้
มาก่อน
เอาไปเอาไปเลยได้ปะ
อ่ากูกูไปนะ
กดกด Fortify ได้นะ
กูเข้านะกูเข้านะวาร์ปนะ
เออเข้าเลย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 
เอ้ย
ไง ไง
ก็ตายอัพนี่ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย
โอ้
ไง สุดยอด มีกูไว้ทำไม
ใจเย็นไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนนี้
เหี้ยล่อ skill
ไม่ทำไมไม่เหมือน
ล่อไงล่อไงเขาขนมหวาน
ออก
มันเมื่อกี้ไม่เหมือนที่คุยเลยว่าไอ้บอสบอกให้อัพลงไปกูโดดเข้าไปไม่มีอัพไม่มาวะ
อ๋อ
กำลังวาร์ปอะ
ไอ้อัพ warp ธรรมดาอยู่ไม่ไม่ได้ warp ไม่นั่นนะเออมัน
กำลังวาร์ปอยู่
warp ธรรมดาไม่ได้
ไอ้เหี้ย
โอ้มีอันติมีอันติมาธรรมดาอย่างเงี้ยเหรอ
warp โดดกูงงกับมันเหมือนกัน เออ warp
ไม่ก็
คนละวาร์ปคนละวาร์ป
ธรรมดายืน warp ป้อมอยู่ไอ้เหี้ยกูงงกับมันเหมือนกัน
คนละวาร์ปกัน
ก็
ไอ้เหี้ย
เออโทษโทษครับคือคือพลาดเองแหละเออ
สื่อสารดีจัดคนละวาร์ปกัน
กูว่าเมื่อกี้เราคุยกันเคลียร์แล้วนะ